สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมิเชลนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ one day vlog เป็นนิสิตเตรียมแพทย์ของวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎในช่วงวันหยุดกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยมีการซ้อมรับปริญญานะคะ เราก็เลยได้หยุด ดังนั้นเราก็จะมาดูวิถีชีวิตของนิสิตเตรียมแพทย์ของวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎกันเลยดีกว่าว่าทำอะไรกันเขาใช้ชีวิตกันยังไงโอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะต้องไปอาบน้ำแต่งตัวกัน เนื่องจากว่าเราจะมีไปถ่ายรูปติดบัตรนิสิตกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า เพื่อที่จะไปถ่ายรูปแล้วมันดูดีหน่อยนะคะโอเคไป โอเค ตอนนี้เราก็แต่งตัวแต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า โอเค แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปกินข้าวกับป้าป้ามาม่ากันเลย ที่ตีน้อยปันสุขนะคะ ไม่เคยมากินแต่เห็นว่าดังมากๆก็เลยจะมาลองดู ก็เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านตีน้อยปันสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว จัดไปเลยเต็มๆ 4 อย่างนะคะ เพราะว่ามันประมาณ 11 โมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย ก็จานละ 55 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลย ให้เยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปกินข้าวกับพ่อแม่มานะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วต่อไปนะคะ จะมีภารกิจตอนบ่ายสองนะคะ นั่นก็คือไปซ้อมกีฬา วูซูนะคะ ซึ่งเป็นกีฬาเนี่ยอารมณ์ประมาณมวยจีน ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักก็จะเป็นแบบการโชว์ท่ารำต่างๆนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปซ้อมในช่วงบ่ายสองแต่เราต้องเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วเลยต้องออกประมาณเที่ยงครึ่งดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดเตรียมของนู่นนี่นั่นแล้วก็ออกเดินทางไปที่สมาคมวูซูแห่งประเทศไทยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันเลยดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ยไปซ้อมต้องเอาอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยนะคะคือรองเท้า แต่อาจจะไม่ใช่คู่นี้แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซ้อมมานะคะแล้วแบบว่ารองเท้าแบบขาดครึ่งอย่างนี้เลย คู่นี้ก็ใช้ประมาณแบบปีกว่าๆแล้วนะคะ มันก็เลยแบบเสื่อมสภาพเพราะว่า ซ้อมไป ใช้แบบคุ้มอยู่เหมือนกันค่ะ มันก็พังแล้ว เดี๋ยวจะเอาอีกคู่หนึ่งที่จริงๆเป็นคู่ที่ใช้โชว์ใช้แข่งนะคะ ไปซ้อมก่อนเพื่อที่จะรอคู่ใหม่มาส่งนะคะ นี่ก็เป็นรองเท้าซ้อม เดี๋ยวไปหยิบคู่จริงมาให้ดูมาแล้ว นี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นคู่ที่เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเอาไปซ้อมนะคะ สภาพก็ยังดูดีอยู่เห็นไหม โอเค อย่างแรกที่ต้องเอาไปคือรองเท้านั่นเองสำคัญมาก แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีถุงเท้าด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ป้องกัน save เข่าตัวเองนะคะ ผ้าเช็ดเหงื่อ แล้วก็เสื้อไปเปลี่ยนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ power bank เพราะเดี๋ยวแบตหมดกลับบ้านไม่ได้นะคะ โอเค ของที่เตรียมไปก็ประมาณนี้อ้อแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมน้ำกันด้วยนะคะ ไม่งั้นหิวน้ำแย่เลย โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ของครบเลย ก็เดี๋ยวจะให้พี่คนขับรถนะคะ ไปส่งที่สมาคมวูซูแห่งประเทศไทยกันนะคะ วันนี้ก็จะไปซ้อมกับคุณครูที่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ ที่เพิ่งไปแข่งที่เอเชียนเกมที่ประเทศจีนมานะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินทางไปซ้อมกันเลยค่ะ
Yippee! Yippee!
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาในสภาพ นี้นะคะ คือหัวฟูทุกอย่างฟูหมดเลยเพราะว่าซ้อมหนักมากวันนี้แล้วก็สภาพไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ จริงๆเราเริ่มซ้อมกันบ่ายโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าไปถึงก่อนเวลา แล้วก็ครูเขาสอนเสร็จก่อนหน้านั้นพอดีเลย แล้วก็เลยต่อได้เลยนะคะ ก็เลยเสร็จเร็วนิดนึง ก็เป็นบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านมาถึงบ้านประมาณ5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนนิดนึง แล้วก็จะมีภารกิจต่อไปนั่นก็คือไปสอนนักเรียนกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนหน้าที่จากเป็นนักเรียนกลายเป็นครูแล้วนะคะ ก็จะไปสอนนักเรียนวันนี้สอน เส้าหลินโมซูนั่นแหละค่ะ ที่มันเพิ่งไปเรียนมา คือตัวเองซ้อมด้วยแล้วกลับมาสอนเป็นครูต่อด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวสอนกัน6 โมงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวพักผ่อนนิดนึงแล้วก็ไปลุยต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะ ก็สอนไป1 ชั่วโมง แล้วก็หิวมากๆเลย เพราะว่ากินล่าสุดตอน 11 โมงที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วก็มากินมื้อเย็นกันเลย วันนี้แม่นะคะ เตรียมของหลากหลายมากมายเลยก็มีผัดเจนะคะ มีผัดโบราณ แล้วก็ ปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ พะแนงหมูพร้อมกับ ผัดผักกุ้งนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเรามากินกันให้อิ่มหนำสำราญกันเลยดีกว่าค่ะ
Wow!
เดี๋ยวก่อนจะไปทำอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวขอเล่นกับแมวก่อนนะคะ นี่ตัวนี้ชื่อ เซมา เซมา อีกตัวหนึ่งขี้อ้อนมากๆชื่อเลไลนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาออกกำลังกายนิดนึงกันนะคะ จริงๆ ปกติเราจะต้องไปฟิตเนสนะคะ แต่ว่าวันนี้นะทำอะไรมาหลายๆอย่างแล้วเหนื่อยมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะออกกำลังกายเองที่บ้านนะคะ ก็คือเล่นรวมๆ ไม่ได้เล่นเป็น part ๆเหมือนปกติ จริงๆ วันนี้ต้องเล่นหลังนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เล่นรวมๆไป โอเค เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันเลย
Oh.
โอเค ออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาป้อนอาหารน้องจันวาดกันนะคะ น้องจันวาดเป็นนกแก้วพันธุ์แอฟริกันเกรย์นะคะ ชอบกินถั่วมากเมล็ดทานตะวัน จันวาดขอมือหน่อย เออเก่ง ขอมือหน่อย โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกับนกกัน แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ก่อนนอนนะคะ ก็ได้ไปกราบพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็จะอ่านหนังสือก่อนนอนกันอีกนิดนึงนะคะ เป็นหนังสือชีเหมินตุ้นเจียนะคะ ของโจอี้แยบนะคะ ก็เป็นแบบประมาณอภิปรัชญาจีนนะคะ แล้วก็อ่านประมาณ 10 นาทีก่อนนอนทุกคืน แล้วก็อวดนิดนึง นี่ตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ ตอนนี้มีพี่ชายซื้อให้นะคะ ตอนที่ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลแล้วก็ซื้อมาให้เป็นกำลังใจนอนด้วยก็นอนกอดด้วยทุกคืนเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนกันแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเกี่ยวกับหมอหรือว่าชีวิตประจำวันต่างๆ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย